สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลายคนนคร Chanel อีกแล้วนะคะ วันนี้ลายจะมานำเสนอเมนู ต้มยำตีนไก่กะทินะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เทกะทิลงไปค่ะ ใส่กะทิครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ พอใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ปล่อยให้เดือดสักพักค่ะ พอกะทิเดือดนะคะ เราก็ใส่ตีนไก่ลงไปเลยค่ะ ต้มทิ้งไว้สักพักแล้วเราค่อยมาปรุงรสกันค่ะ เดือดได้ที่นะคะ เราก็ใส่พริกที่เราโขลกลงไปค่ะ ปล่อยทิ้งไว้สักพักค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ เราปรุงรสเลยค่ะ ชูรสค่ะ รสดีค่ะ เกลือป่นค่ะ ปรุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้มทิ้งไว้สักพักค่ะ แล้วค่อยมาบีบมะนาวลงไปค่ะ เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาบีบมะนาวลงไปเลย บีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็มาโรยต้นหอมผักชีลงนะคะ เดือดแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ต้มยำตีนไก่กะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานค่ะ